เป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่มั่นใจในการขับรถ ขับรถดี แถมไม่เคยเคลมเลย แต่คุณรู้สึกว่าเบี้ยประกันภัยรถยนต์ที่คุณจ่ายในแต่ละปีเนี่ยแพงมากๆ แพงจนเกินความจำเป็น แน่นอนครับ บริษัทมิตรแท้ประกันภัยของเรามีทางออกให้กับคุณ กรมธรรม์มิตรแท้หนึ่งเดียว ประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่ง ราคาเป็นมิตรกับกระเป๋าสตางค์ของคุณ ถ้าคุณคิดว่าตัวคุณเองมีความมั่นใจในการขับรถ ขับรถดี ก็ไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องซื้อประกันแพงกว่าคนอื่นเลยนะครับ กรมธรรม์มิตรแท้หนึ่งเดียวเพียง เก้าพันสองร้อย บาท ประกันภัยชั้นหนึ่งที่ช่วยคุณประหยัดได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณทำประกัน และแน่นอนครับ บริษัทมิตรแท้ประกันภัยให้ความคุ้มครองแบบประกันภัยชั้นหนึ่งเต็มรูปแบบ ต่อให้เกิดเหตุสุดวิสัย ไม่ว่าคู่กรณีจะเป็นรถ เป็นคน ถนน หรือเสาไฟฟ้าก็ตาม กรมธรรม์มิตรแท้หนึ่งเดียว เรารับผิดชอบให้ทั้งหมด หากคุณไม่ใช่ฝ่ายถูก ก็จะมีค่าเสียหายส่วนแรกเพียง สี่พัน บาท นะฮะ ซึ่งก็ยังคุ้มค่ากว่าประกันภัยชั้นหนึ่งทั่วๆไปอยู่ดี และเรายังเป็นมิตรของคุณในยามที่คุณเดือดร้อน นะครับ ช่วยทำให้คุณอุ่นใจเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น หรือมีเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้น พนักงานของเราจะตรวจสอบความเสียหาย ช่วยเหลือให้คำแนะนำและดูแลคุณเป็นอย่างดี กรมธรรม์มิตรแท้หนึ่งเดียว มีหลากหลายราคาให้คุณเลือกให้เหมาะกับรถยนต์ของคุณ เช่น รถเก๋ง อีโคคาร์ ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่าเบี้ยประกันภัย ซ่อมอู่ เก้าพันสองร้อย บาท ซ่อมห้าง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท รถเก๋งเล็ก ค่าเบี้ยประกันซ่อมอู่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท ซ่อมห้าง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท รถเก๋งกลาง ค่าเบี้ยประกันซ่อมอู่ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท ซ่อมห้าง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท รถเก๋งใหญ่ ซ่อมอู่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ซ่อมห้าง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท รถ เอส ยู วี และ เอ็ม พี วี ค่าเบี้ยประกันซ่อมอู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ซ่อมห้าง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท รถกระบะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือกระบะสี่ประตู และรวมไปถึงกระบะ Single Cab และกระบะ Extra Cab นะครับ ซ่อมอู่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ซ่อมห้าง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ทั้งหมดนี้คือกรมธรรม์มิตรแท้หนึ่งเดียว ประกันภัยชั้นหนึ่งที่ออกแบบมาเพื่อคนขับรถดีแบบคุณโดยเฉพาะ สนใจติดต่อมิตรแท้ Contact Center โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หรือสอบถามตัวแทนมิตรแท้ประกันภัยใกล้บ้านคุณ